แต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมามาจนถึงรุ่งเช้าของวันนี้นะคะ ปรากฏว่าช่วงกลางคืนเนี่ยท้องฟ้าก็สว่างไสวไปด้วยกระสุนส่องสว่างจากฝ่ายไทยค่ะ หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
មកពីពីគ្រាប់អត់ហើយម៉េចអើយ ចូលមក ដ្រូននេះ ដ្រូននេះ ចូលមកបាត់អើយ វាហ្នឹងហើយ វាវិញចឹង អូថតនេះទាញកាមេរ៉ាមកដល់នេះ ចូលមកចូលចាប់ត្រូវលបល់ទៅ
ไอ้มองมาได้เนี่ย
អូយមកមកមកទៀតមកទៀត
ทางด้านเพจกองทัพบกทันกระแสค่ะมีการโพสต์คลิปนาฬิกาบอกเวลา แล้วก็มีการระบุข้อความว่าล่าสุดอย่างเชื่อไม่ได้ภูมะเขือปราสาทตาควายซัมแต่กัมพูชายิงยั่วยุทั้งคืน มีการโพสต์คลิปนะคะ แล้วก็ระบุข้อความว่าทหารเขมรหวาดกลัวกระสุนปริศนาที่มีแสงสว่างในตัว คลิปทหารกัมพูชาถ่ายไว้ ขณะกระสุนส่องสว่างฝ่ายไทยถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าสว่างไปทั่วบริเวณค่ะ
อันนี้บรรยากาศเมื่อคืนนะเมื่อคืนปะทะกันหนักมากนะครับทางทหารไทยเนี่ยก็ ยันไว้กัมพูชาเนี่ยพยายามจะมาบุกยึดปราสาทตลอดแนวชายแดนแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมาทางกองทัพบกได้ออกแถลงภาพรวมสรุปสถานการณ์ว่าทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยทางเขมรเนี่ยโจมตีหลายจุดและทหารไทยก็ตอบโต้ทันทีเช่นกัน
กองทัพบกค่ะได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สองว่าหลังเวลาเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งเป็นเวลาที่ข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชามีผลบังคับใช้ ฝ่ายไทยได้หยุดยิงทันทีและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแต่ช่วงกลางดึกจนถึงช่วงเช้าหน่วยทหารไทยพบว่าฝ่ายกัมพูชายังมีการก่อกวนแล้วก็ใช้อาวุธยิงโจมตีเข้ามาหลายจุดโดยรายงานนะคะมีการระบุว่าฝ่ายกัมพูชาได้ยิงโจมตีเข้ามายังเขตแดนไทยในหลายพื้นที่ได้แก่ช่องบกช่องอานม้าซัมแต่ปราสาทตาควายและภูมะเขือซึ่งฝ่ายไทยก็มีความจำเป็นต้องตอบโต้ตามสถานการณ์โดยใช้กำลังแนวหน้าและอาวุธสนับสนุนเพื่อยับยั้งการรุกล้ำที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อคืนตอนช่วงค่ำ เอฟ สิบหก เปิดปฏิบัติการแล้วก็ทิ้งระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์นะครับแล้วก็รวมถึงระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ด้วยขณะที่ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยถึงกับออกมาแถลงประณามการใช้อาวุธของทหารกัมพูชาเลย
พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะแถลงยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนโดยใช้อาวุธหนักโจมตีเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยหลายจุดแม้มีการตกลงหยุดยิงทันทีและไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยโฆษกกองทัพบกนะคะระบุว่าฝ่ายไทยได้หยุดยิงทันทีเมื่อถึงเวลากำหนดด้วยเจตนาในการรักษาสันติภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแต่กลับพบว่าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธโจมตีหลายจุดในแนวชาย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของ Khuninn_family ทุกท่านนะครับ วันนี้เกาะติดสถานการณ์ชายแดนที่ประเทศกัมพูชา ประเทศเขมรและกัมพูชานะครับ วันนี้รู้สึกแบบโล่งโล่งใจนะครับว่า สถานการณ์ค่อนข้างที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นห่วงคนที่บ้านนะครับ เป็นห่วงญาติพี่น้องของผมที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ แม่คุณแม่ผมอายุค่อนข้างที่จะแก่มากเลยนะครับ ท่านก็กังวลนะครับว่า ท่านจะให้ผมไปรับทุกวันเลย ผมเวลาผมโทรไปหาท่าน ท่านก็จะบอกว่า จะมารับแม่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวพี่ชายพี่ชายก็อยู่กับแม่ แกก็บอกว่า สถานการณ์ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้ว ก็ยังไม่ต้องยังไม่ต้องลงมาครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอย่างของคุณแม่คุณแม่แกบอกว่า คือแกอยาก คุณแม่ท่านอยากจะ มา เพราะว่าท่าน รู้สึกว่าท่านชรา ท่าน วิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในศูนย์พักพิงศูนย์อพยพก็ตามแต่นะครับ แต่ว่า ก็ท่านก็ได้ยินเสียงปืนทุกๆวันนะครับ อย่างน้อยท่านก็ คือมีความวิตกกังวลว่า มันจะเกิด อะไรขึ้นหนักกว่านี้ไหม มันจะหยุดยิงไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่าทั้งสองประเทศจะ คุยกันและจะเจรจากันหยุดยิง เพื่อ ประชาชนทั้งสองประเทศ แต่ว่าที่ดูข่าวก็คือว่าฝั่งทหารฝั่งโน้นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ พยายามก่อกวนพยายามยั่วยุ พยายามที่จะ ยิงพยายามที่จะละเมิด ข้อตกลงตลอดนะครับประมาณนี้ผมก็รู้สึก กังวลรู้สึกเป็นห่วงสถานการณ์ที่บ้านมากๆเลยนะครับ คืออยากจะไปรับคุณแม่ก็อยากนะครับ แล้วคุณแม่ทางบ้านผมก็ท่านก็ชราท่านก็รู้สึกว่า อายุเยอะเนาะคนอายุแปดสิบกว่าเนี่ยท่านก็คิด วิตกกังวลไป ต่างๆนานานะครับประมาณนี้ ผมก็ บางทีผมก็รู้สึกเครียด เหมือนกัน แม้ว่าผมจะอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าคือการทำงานของผมก็ ค่อนข้างที่จะ ทำงานตลอดขับรถตลอด แล้ว ต้องติดตามข่าวตาม สถานการณ์แบบอย่างใกล้ชิดเลยอะไรประมาณนี้ ผมก็รู้สึกวิตกกังวล อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าก็หวังว่าสถานการณ์ ทางชายแดนจะคลี่คลายในเร็ววันเนาะพี่น้อง ขอให้ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาจะจริงใจในการหยุดยิง เขาจะไม่มีการยั่วยุไม่มีการนู่นนี่นั่นเพิ่มเติม อย่างบ้านเราถ้าเกิดว่าเขา บอกคำเดียวคำเดียวเขาหยุดเขาก็คือหยุด แต่ว่าเราไม่มั่นใจ ผมเองผมก็ยังไม่มั่นใจว่า ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาจะมีความจริงใจไหมก็ได้แต่หวัง ว่า เขาจะมีความจริงใจที่ เป็นไปด้วย การ มีมนุษยธรรมที่ดีเนาะ แต่บางที ผมว่ามันก็เป็นที่ผู้นำผู้นำเขาผู้นำเขาซึ่งกระหายซึ่ง อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจอาจจะมีเรื่องนัยยะการเมืองนู่นนี่นั่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ อาจจะมีอย่าง ข้อ พิพาท อาจจะมีอย่าง ปราสาทนู่นนี่นั่น มีอะไรอยู่ข้างในนู้นหรือเปล่าไม่มั่นใจต้อง ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดและก็เสพข่าวด้วย ความระมัดระวังครับพี่น้อง
แดนซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจและทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน
นี่เห็นไหม
กองทัพบกขอประณามการกระทำจากฝ่ายกัมพูชาที่เป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันพร้อมยืนยันว่าการใช้กำลังของฝ่ายไทยเป็นไปเพียงเพื่อการป้องกันตัวเองไม่ใช่การรุกรานทั้งนี้กองทัพบกไทยจะดำเนินมาตรการโต้กลับอย่างเหมาะสมภายใต้สิทธิอันชอบธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนค่ะ
นี่แหละครับ คืออย่าง ผมก็เชื่อว่าอย่างประเทศเราอย่างไทยแลนด์ก็คือ เขาก็มี มนุษยธรรมที่ ดีที่มากกว่า ในเมื่อเขาอยาก จะเจรจาเพื่อหยุด เขาก็ต้องหยุด แต่ว่ายังมีข่าวว่าฝั่งนู้นเขายังจะยังไม่หยุดอะไรประมาณนี้ บางทีเราซึ่งอยู่ข้างนอกเราก็เป็นห่วงคนที่อยู่พื้นที่เนาะ ซึ่ง เราไม่รู้เลยว่า อนาคตเขาจะไปในทิศทางไหน อนาคตเขาจะ ไปแบบไหนต่อ ก็หวังอย่างยิ่งว่า
ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมามาจนถึงรุ่งเช้าของวันนี้นะคะ ปรากฏว่าช่วงกลางคืนเนี่ยท้องฟ้าก็สว่างไสวไปด้วยกระสุนส่องสว่างจากฝ่ายไทยค่ะ หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
មកពីបីគ្រាប់បាត់ហើយអើយ។
เนี่ยอย่างประเทศเราเราก็ยิงแค่กระสุนส่องสว่างเพื่อให้มัน บางทีให้มันมีแสงสว่างว่า เขาจะได้เห็น ชัดเจนว่าอะไรมันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าอย่างประเทศเพื่อนบ้าน เขาก็ยังยิงยังใช้อาวุธหนักในการยิงเรา บางทีเราก็ เครียดทุกคน โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เนาะขอให้ทุกคนเสพข่าวด้วยความระมัดระวังนะครับ บางที เราอย่าไป วิตกกังวลจนมากจนเกินไป บางทีเราต้องเสพข่าวด้วยความระมัดระวังเสพข่าวด้วยความ ด้วย วิจารณญาณ แล้วก็เสพข่าวที่เชื่อถือได้ โอเคสำหรับวันนี้ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้าฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ Khuninnต้องกล่าวคำว่า สวัสดี